ทริปนี้เราจะไปเกาะล้านกันค่ะ ซึ่งตอนนี้เนยกำลังไปที่โรงแรมบาลีไฮเบย์ที่อยู่ตรงแหลมบาลีไฮเพื่อที่เราจะฝากรถของเราไว้ที่นั่นค่ะ เขาจะคิดวันละ สองร้อย บาท ถึงแล้วค่ะที่ฝากรถของเรา ที่เนยเลือกที่นี่นะคะ เพราะมีหลังคาและมีคนดูแลตลอดเวลา ให้ทุกคนเตรียมเงินสดเพื่อรับตั๋วจากพนักงานไว้ด้วยนะคะ
ตอนนี้นะคะทุกคนเนยก็จอดรถที่โรงแรมบาลีไฮเบย์เรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้พวกเราก็ก็ออกจากทางด้านหลังโรงแรมเนี่ย เดินมาเรื่อยๆ เพื่อที่จะไปซื้อตั๋วเรือกันที่ท่าเรือแหลมบาลีไฮนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง เดินมาเราก็จะมาออกตรงนี้นะคะทุกคน แล้วออกไปนิดนึงเราก็จะถึงที่ซื้อตั๋วเรือเลยนะคะ
เดินมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะมาโผล่ถนนตรงนี้ ให้เราข้ามถนนไปได้เลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องเข้าไปตรงศาลาตรงนู้นนะคะ แต่ว่าเราก็สามารถเดินทางนี้ไปได้ มันจะไปเชื่อมกับตรงจุดซื้อตั๋วพอดี นี่ค่ะจุดซื้อตั๋ว อันนี้เป็นของสปีดโบ๊ท และตรงนู้นจะเป็นของเรือใหญ่ค่ะ ทุกคนดูให้ดีนะคะว่าจะไปรอบอะไรและไปลงที่ท่าเรือหน้าบ้านหรือหาดตาแหวนค่ะ
ตอนนี้นะคะเนยก็นั่งรอเวลาซื้อตั๋วเรืออยู่นะคะ รอบบ่ายสองเป็นเรือใหญ่ คนละสามสิบบาทนะคะ แต่ว่า <laughs> ยังแต่งหน้าไม่เสร็จเลยอ่ะ เดี๋ยวนั่งแต่งหน้ารอก่อน คาครึ่งหน้าตอนเนี้ยเนี่ยมาแค่ตาตรงเนี้ย ส่วนตรงนี้คือแบบซีดเลยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยซีดเลยมาแค่ตาตอนเนี้ยนั่งรอลงไป ตรงนี้วิวดีอยู่นะทุกคน คือมันมีร่มให้กลางอ่ะ เรามานั่งชมวิวของท่าเรือแหลมบาลีไฮได้นะตรงเนี้ย แต่ถ้าใครจะสะดวกนั่งตรงเหมือนที่รอที่นั่งโดยสารแบบตามรถทัวร์อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน
เนยไปถึงที่ท่าเรือเที่ยงครึ่งนะคะ ซึ่งรอบต่อไปของเรือเนี่ยคือรอบบ่ายสอง เนยก็บอกว่าขอซื้อตั๋วล่วงหน้ารอบบ่ายสองไว้ก่อนได้ไหม พนักงานบอกว่าให้ไปนั่งรอก่อนแล้วมาซื้อตอนบ่ายโมง พอบ่ายโมงเนยก็ไปซื้อ พนักงานเขาก็ให้ไปรอที่เรือได้เลย เพราะเรือจะออกบ่ายโมงยี่สิบ ดังนั้นแล้วเรือเนี่ยไม่ได้ออกตามเวลาในตารางนะคะ เขาอาจจะออกเรื่อยๆค่ะ ใครอยากนั่งชมวิวแนะนำเรือใหญ่ ใครอยากรวดเร็วแนะนำสปีดโบ๊ทค่ะ เนยมาลงท่าเรือหน้าบ้านนะคะ เพราะว่าที่พักเนยอยู่ใกล้กับท่าเรือนี้ ใครที่ที่พักอยู่ใกล้หาดตาแหวนก็ให้ไปลงหาดตาแหวนดีกว่าค่ะ ตอนนี้เนยนะคะก็กำลังรอรถของโรงแรมมารับอยู่ที่หน้าคาเฟ่อเมซอนค่ะ
ตอนนี้นะคะฝนหยุดตกแล้วเราก็เลยจะไปหาข้าวกินกัน เหมือนพอมาถึงอะฝนก็ตกเลย ก็เออคิดแง่ดีแบบคิดบวกเข้าไว้ก็คือแบบเหมือนได้พักผ่อนจากที่เราเดินทางมาเป็นเวลาครึ่งวันด้วยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราออกไปหาข้าวกินกันเนยเช่ารถมอไซค์ที่โรงแรมเลยนะคะ ก็จะเป็นวันละสามร้อยบาทค่ะ
ทริปนี้นะคะเราขอเปิดด้วยร้านป้าสร้อยเจ้าดังของเกาะล้านนั่นเองค่ะ กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็รีบแว้นไปยังหาดตายายเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะทุกคนเนยอยู่ที่หาดตายายแล้วมุม signature ที่ทุกคนจะต้องมาถ่ายรูปคือตรงนี้เป็นทางเดินแบบนี้เลย มันก็จะมีดอกไม้ริมทางแล้วก็เราก็จะยืนตัดกับน้ำทะเลคือสวยมากค่ะ
ไปกันต่อที่หาดเทียนค่ะ ถึงแล้วค่ะหาดเทียน สิ่งที่จะพลาดไม่ได้สำหรับหาดเทียนคือน้องห่านและต้นไม้เกาหลีค่ะ เขาจะปล่อยน้องออกมาสองเวลานะคะ คือแปดโมงเช้ากับห้าโมงเย็นค่ะ
เนยได้เจอน้องห่านเรียบร้อยแล้วตอนแล้วตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดแล้วด้วย เดี๋ยวเราจะมาถ่ายกับต้นไม้ signature ของหาดเทียนกันนะคะ ตอนนี้นะคะ หาดเทียนคนเริ่มน้อยแล้ว เริ่มสงบแล้วนะคะ เพราะว่าอาจจะใกล้มืดด้วยเนาะวันนี้ไม่มีพระอาทิตย์ตกอ่ะทุกคนเพราะว่าฝนมันเพิ่งตกไปอะไรเงี้ยก็ทุกคนก็มาเดินเล่นได้นะคะ ตอนเย็น หาดก็แล้วแต่อารมณ์บางอารมณ์ก็เดินมาที่ทะเลบ้างบางอารมณ์ก็ไม่ได้เดินมาที่ทะเลก็ อาจจะยากนิดนึงกับการที่จะถ่ายรูปกับน้องหาดแต่ว่าเนยคิดว่าแค่เห็นเนี่ยก็เออโอเคแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะกลับไปเปลี่ยนชุดกันแล้วก็ออกไปหาข้าวเย็นกินนะคะไว้เจอกันค่ะ
วันนี้เรามาดินเนอร์กันที่ร้านสุขเสมอค่ะ เนยมาวันศุกร์นะคะ คนเลยยังไม่เยอะมาก บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็นั่งชิลกันต่อค่ะ เพราะว่ามีเพลงดีๆให้ฟังนั่นเองค่ะ คืนนี้นะคะยังไม่จบค่ะ ขอจบด้วยร้านไอติมทอดก็แล้วกัน อยากกินของหวานมากแต่ร้านในเกาะส่วนใหญ่มักจะปิดแล้ว เพราะว่าเนยเลิกจากร้านสุขเสมอเนี่ยก็ดึกมากแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อกลับไปกินที่ที่พักกันค่ะ เช้าวันที่สองเราเริ่มกันที่แปดโมงครึ่งค่ะ เพราะเนยต้องมีดำน้ำตอนเก้าโมงกับบริษัทลุงไข่เมีย เนยจองมาคนละสองร้อยบาทเป็นเวลาสองชั่วโมง ไม่ใช่แบบ one day trip นะคะ เราสามารถมาจอดรถได้ เพราะว่าบริษัทอยู่ตรงข้ามคาเฟ่อเมซอนตรงท่าเรือเลยค่ะ ส่วนใครที่ไม่ได้จองมาล่วงหน้านะคะ ก็สามารถมาซื้อที่หน้างานได้เลยค่ะ จะมีสองรอบค่ะ คือรอบเก้าโมงกับบ่ายสองค่ะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินไปขึ้นเรือที่เขาจะพาเราไปที่จุดดำน้ำนะคะแดดแรงมากเลยทุกคน
เรือออกจากท่าเวลาเก้าโมงค่ะ ซึ่งเราจะไปที่จุดดำน้ำกัน ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็ถึงแล้วค่ะ ฝากของเรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัวดำน้ำกันเลย
ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็มานั่งพักกันบนแบบเหมือนบ่อเหมือนเป็นแบบบ้านบอลอะเออบนน้ำอะตอนนี้เราอยู่บนแตงโมอาจจะสั่นนิดนะคือที่เนี้ยคลื่นมันแรงมากเลย บางทีการที่เราว่ายอยู่เนี่ยเราโดนพัดไปไกลมากทั้งที่เรายังไม่ได้ว่ายอะไรเลย และการที่เราจะว่ายเข้ามาหาฝั่งหรือเรือเราเนี่ยก็ลำบากมากเพราะว่าเราต้านแรงน้ำไม่ไหวนะคะ ตอนนี้เราก็เลยนั่งพักกันอยู่ นะคะ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศมันก็จะมีหลายแบบเลยบ้านบอลอะไรเงี้ยเยอะมากเลยลองดูนะคะ
เขามีมาให้เราแล้วก็ขอเล่นหน่อยละกัน แต่ดูสิทุกคนทุลักทุเลมากเลยอะน้ำหนักเยอะด้วยแล้วมันก็กระเพื่อมเพราะว่าน้ำด้วยนะคะ ขึ้นจากดำน้ำแล้วก็แปลงร่างกันหน่อยค่ะ
ตอนนี้นะคะทุกคนเนยแต่งตัวเรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาดนวลกันไปถ่ายรูปเล่นนะคะ แล้วเราค่อยไปหาข้าวกิน เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าหาดที่เราจะไปต่อไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้คือ total look วันนี้นะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนเนยมาอยู่ตรงทางที่จะไปหาดนวลนะ ซึ่งมันสวยมากทุกคนนี่ดูด้านหลัง เนี่ย เนี่ย เป็นเขาโล่งๆแบบนี้เลยมีต้นไม้คือถ้าไม่บอกว่าอยู่เกาะหรืออยู่ทะเลเนี่ย คนก็อาจจะแบบงงว่าเฮ้ยนี่มันคือที่ทะเลเหรอ คือมันสวยมากทุกคนคนจอดรถแวะถ่ายรูปตรงนี้ได้นะ มันดูแบบ เขาใหญ่มากเลยอ่ะ มันดูแบบ เขาใหญ่มากอ่ะ เดี๋ยวจะถ่ายวิวให้ดูนะคะ
เนยชอบทางไปหาดนวลมากๆค่ะ มันเดินทางง่ายแล้วก็สวยด้วยค่ะ
เราอยู่กันที่หาดนวลแล้วนะคะ นี่ต้นไม้ต้นนี้สวยมากเลยทุกคนอย่าลืมมาถ่ายนะ น้ำสีสวยแต่ว่าตอนเนี้ย เมฆฝนมาแล้วจ้า เดี๋ยวคงจะต้อง อพยพกันก่อนนะคะ ตอนนี้ คนตอนนี้เนยอยู่กันที่ร้านยกยอแล้วนะคะ เป็นร้านแบบส้มตำอาหารจานเดียวอาหารตามสั่งคือมีหมดเลยของวงของหวานนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าอาหารเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนเนยอยู่กันที่หาดสังวานนะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่จุด signature เลยของหาดสังวาน นั่นก็คือสะพานขาวนั่นเองนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินอยู่เห็นไหมเห็นสะพานข้างหลังไหมเออสะพานขาวนะคะ ก็จะเป็นจุดที่แบบสาวๆจะมาถ่ายรูปกันอะไรเงี้ยนี่เห็นปะ นี่เลยนะคะ สวยมาก
จากนั้นก็ขับมาสุดหาดตาแหวนเลยนะคะ จะมาเจอคาเฟ่ที่ชื่อว่า Vibe ค่ะ ร้านแต่งเป็นแนวสีน้ำตาลแดงนะคะ มูดดูวินเทจและดีมากๆเลยค่ะ
อืม ตรงนี้ชิลมากเลยทุกคนทุกคน มานั่งถ่ายรูปเล่นตรงนี้ได้นะคะ แต่ว่าถ้านั่งถาวรเนี่ยน่าจะไม่ได้นะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เนยขับเลยคาเฟ่ที่เนยมาเมื่อกี้เนี่ยมาหน่อยหนึ่งจนสุดทางเลยแล้วคือวิวดีมากทุกคนแล้ววันนี้มันแบบฝนตกแล้วมันก็ไม่มีแดดด้วยนะคะ คือมันดีมากๆเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะคะ เนยอยู่กันที่จุดชมวิวของเกาะล้านนะคะ เราก็จะเห็นทั่วทั้งเกาะล้านแบบนี้เลย สีน้ำทะเลคือสวยมากนะคะ เราก็จอดรถฝั่งตรงข้ามได้แล้วเราก็เดินมาดูถ่ายรูป
จากนั้นเราก็กลับไปเปลี่ยนชุดเพื่อที่จะมาชมพระอาทิตย์ตกกันที่หาดแสมค่ะ หาดนี้สงบและพระอาทิตย์จึ้งมากค่ะ ทุกคนอย่าลืมมาตรงสะพานอันนี้ที่อยู่ด้านซ้ายของหาดนะคะ
ตอนนี้นะคะทุกคนเนยอยู่ที่ร้านครัวเฉลียงลมนะคะ มากินข้าวเย็นกันที่นี่นะคะ โชคดีมากเลยอะไม่ได้จองมาได้โต๊ะริมทะเลแบบริมหาดเลยอะคือแบบมูดดีมากทุกคนคือแบบดีมากๆเลยแนะนำร้านนี้บรรยากาศคือ สิบสิบสิบเลย เดี๋ยวเราเราไปรอดูอาหารกันว่าเป็นไงบ้างนะคะ เนยอยู่กันที่ร้านเอกเขนกค่ะ เรามากินของหวานกันก็คือมากิน ช็อกโกแลตปั่นแล้วก็บิงซูอะไรแบบเนี้ยร้านนี้เขาปิดดึกอยู่นะ เราสามารถมานั่งได้นะคะ บรรยากาศดีมากเลยร้านเนี้ยแบบสว่างแบบมูดดีอ่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูค่ะ
เช้าวันที่สามขอเปิดด้วยเบรคฟาสต์ของโรงแรมค่ะ ทานข้าวเสร็จแล้วเราก็ไปขับรถเล่นเพื่อมาจุดชมวิวตรงนี้เลยค่ะทุกคน มันอยู่ก่อนถึงหาดตายายค่ะ แล้วเราก็วาร์ปกันมาที่คาเฟ่ที่ชื่อว่าพักร้อนค่ะ ตรงนี้อยู่ใกล้ที่พักของเนยเลย แต่ที่จอดรถมีน้อยมากค่ะ ต้องจอดที่ด้านข้างของร้าน ซึ่งจอดได้ประมาณสี่คันเท่านั้น แนะนำให้หาที่จอดแล้วเดินมาดีกว่าค่ะ ตอนนี้ สิบโมงครึ่งเราต้องเช็คเอาท์กันแล้วค่ะ เพื่อที่เราจะกลับเรือรอบเที่ยงนั่นเองค่ะ
ตอนนี้นะคะทุกคนเนยกำลังเดินมาขึ้นเรือใหญ่นะคะ ขากลับถ้าใครที่จะกลับสปีดโบ๊ทก็ซื้อที่ท่าตรงด้านหลังได้เลย ส่วนใครที่จะขึ้นเรือใหญ่เนี่ยก็เดินมาที่เรือได้เลยนะคะ จ่ายเงินขึ้นเรือเลยนะคะ วันนี้อากาศแบบ fresh ฟูดีมากๆ แต่เราต้องจากที่นี่ไปแล้ว ถึงแหลมบาลีไฮแล้วนะคะ ทุกคนลงจากเรือแล้วเรียบร้อย ตอนนี้เรากำลังเดิน กลับไปที่ที่เราฝากรถไว้นะคะ
เนยก็จะมารีวิวนิดนึงว่าการมาเกาะล้านครั้งนี้เนี่ยสถานที่ต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวเนยไปทั้งหมดห้าหาด ไม่ใช่หกหาดนะคะ ก็จะมีหาดตาแหวน หาดตายาย หาดเทียน หาดสังวาน หาดนวล แล้วก็หาดแสมนะคะ อยากจะบอกว่าในบรรดาทุกหาดเนี่ยที่ไปเนี่ยเนยชอบหาดแสมที่สุด แนะนำเลยใครที่อยากชมพระอาทิตย์ตกจึ้งๆ คนไม่เยอะสงบอะไรเงี้ย แนะนำหาดแสมเลย คือบรรยากาศมันดีมาก คนไม่พลุกพล่าน พระอาทิตย์แบบสุดยอดเลยอะท้องฟ้านะคะ แล้วก็มีสะพานทอดยาวให้ไปตกปลาได้ด้วย หรือไปเดินชมวิวเนี่ย คือบรรยากาศมันดีมากจริงๆนะคะ แนะนำหาดนี้เลยนะคะ แล้วก็ หาดที่สองที่เนยชอบนะคะ ก็คือหาดนวลค่ะ หาดนวลเนี่ยชอบทางไปหาดนวลมากๆ คือมันแบบ มันสบาย มันลมเย็น แล้วคือมันบรรยากาศดีมากอะที่มันเป็นภูเขาอะสองข้างทาง อันนั้นแหละคือทางไปหาดนวลนะคะ แล้วหาดนวลเองเนี่ยก็ดีเหมือนกัน ก็คือน้ำทะเลเนี่ยสีฟ้าอ่อนๆ มีต้นไม้ feel เกาหลีมากเลยอะแล้วก็คนไม่เยอะมากนะคะ ค่อนข้างสงบ เนยไปตอนกลางวันคนก็ไม่ได้พลุกพล่านขนาดนั้นนะคะ แนะนำเลยสองหาดนี้นะคะ ส่วนหาดอื่นๆนะคะ ถ้าใครอยากจะไปถ่ายรูปสวยๆ หรือว่าทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นหาดตายายกับหาดเทียนนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องเอ่อหาจังหวะนิดนึง เพราะว่าสองหาดเนี้ยเป็นหาดยอดฮิตเลยที่คนชอบไปถ่ายรูปทำคอนเทนต์กัน ดังนั้นแล้วคนค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ พลุกพล่านมากๆ การที่เราจะได้มุมหรือว่า ได้ในสิ่งที่เราต้องการเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะคะ ก็ลองดู ส่วนใครที่อยากหากิจกรรมทางน้ำทำหรือว่าหาอะไรกินไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารคาเฟ่เนี่ยแนะนำหาดตาแหวนเลยนะคะ เพราะว่ามีเยอะมากๆ คนพลุกพล่านสุดๆเลยนะคะ ส่วนหาดสังวาลเนี่ย ต้องให้เขาเลยเรื่องน้ำทะเล เพราะว่าสีน้ำทะเลสวยมาก ใสเป็นกระจกเลย มีปลาเยอะมากเลยทุกคนนะคะ มีปลาเยอะมาก ถ่ายรูปกับสะพานขาวเนี่ยคือแบบดีมากเลยนะคะ ดังนั้นอันนี้ก็เป็นหาดที่เนยไปมาทั้งหมดนะคะ ก็ลองไปตามตามดูได้นะคะ ต่อไปเป็นเรื่องร้านอาหาร ถ้าถูกและดีเลยเนี่ย เนยให้ร้านป้าสร้อยเลย คือบริการดีอาหารออกเร็วนะคะ ราคาดีมากนะคะ แล้วก็รสชาติอร่อยนะคะ ให้เลย number one ส่วนใครอยากหาร้านดินเนอร์นะคะ แบบดินเนอร์ยามเย็นบรรยากาศดีๆเนี่ยแนะนำสองร้านนี้เลยคือครัวเฉลียงลมนะคะ กับสุขเสมอ สุขเสมอในร้านจะสว่าง feel แบบอ่า earth tone หน่อยๆ ส่วนครัวเฉลียงลมเนี่ยจะเป็นแบบวิวธรรมชาติเลยติดทะเลเลย ดังนั้นก็เลือกเอานะคะ ส่วนคาเฟ่ก็ทุกคนก็ไปดูได้มันก็โอเคนะคะ คนก็แล้วแต่ช่วงจังหวะเนาะจะเยอะจะน้อย ต่อไปเป็นเรื่องทริปดำน้ำนะคะ เนยดำน้ำเนี่ยคนละ สองร้อย บาทนะคะ ถ้าให้ประทับใจเนี่ยประทับใจการบริการของลุงที่ไปมากๆ เขาเนี่ยจะคอยเช็คทุกคนเลย ว่าคนนี้อุปกรณ์โอเคหรือยัง ถูกต้องหรือยังลืมอะไรไหมผมบังหน้าอะไรเงี้ย คือลุงเขาใส่ใจมากจริงๆนะคะ เขาจะเช็คทุกคนต้องโอเคทั้งหมดเขาถึงจะให้ลงนะคะ และที่ชอบมากๆเลยคืออุปกรณ์เนี่ยค่อนข้างใหม่เลย เมาส์อ่ะที่ใส่ปากของ snorkel อ่ะ คือแบบแกะใหม่อ่ะจากถุงอ่ะทุกอันอ่ะ แล้วชูชีพเนี่ยก็ค่อนข้างใหม่ ไม่มีแบบสายขาดอะไรสักเท่าไหร่ คือแบบสภาพค่อนข้างดีเลยอะทุกคน แล้วก็อย่างหนึ่งคือมีล็อกเกอร์ให้เก็บของด้วยนะคะ ล็อกเกอร์เนี่ยกุญแจเนี่ยเขาใส่ที่สายรัดข้อมือแบบนี้เลย แล้วเวลาเราดำน้ำเนี่ยเราก็เอากุญแจเนี่ยใส่สายรัดข้อมือเนี่ยลงไปได้เลยนะคะ ก็คือไม่ต้องกลัวหายใดๆทั้งนั้น แต่ล็อกเกอร์มันอาจจะเล็กนิดนึง ของที่อยู่ในกระเป๋าใหญ่เนี่ยใส่ไม่ได้แน่นอน ก็ต้องวางข้างนอกนะคะ ส่วนเรื่องการดำน้ำเนี่ยก็ ถือว่า basic นะคะ basic อย่าคาดหวังอะไรมากนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่ แล้วก็น้ำทะเลมันไม่ได้ใสขนาดนั้นนะคะ ทุกคนก็น่าจะเห็นในคลิปแล้ว มันก็จะเป็นน้ำเขียวๆแบบนั้นแหละ ส่วนมากก็จะเห็นปลาเอ่อหอยเม่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ แต่ที่สำคัญเลยคือกระแสน้ำแรงมาก ค่อนข้างเหนื่อยในการที่จะว่ายกลับมายังเรืออะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นทุกคนก็ระวังตัวเองดีๆนะคะ อีกอย่างคือวงในการดำน้ำเนี่ยมันค่อนข้างแคบนิดนึง เหมือนวงตรงเนี้ยเป็นแบบบ้านบอลกลางน้ำอะซะเยอะแล้ว พื้นที่ในการดำน้ำมันก็น้อยลง มันก็เลยอาจจะแบบว่ามีแค่นั้นนะคะ ก็ทุกคนก็ลองไปดูนะคะ ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆดี ต่อไปสุดท้ายเป็นเรื่องการเดินทางนะคะ การเดินทางเนยก็โอเคนะคะ ค่อนข้างง่ายแล้วก็สะดวก คือมันไม่มีการจองล่วงหน้าอะไรทั้งนั้นอะคืออยากไปก็มาเลยซื้อตั๋วแล้วก็ไปนะคะ ถ้าเป็นเรือใหญ่เนี่ยอาจจะต้องแย่งกับคนอื่นขึ้นนิดนึง เพราะว่าราคามันค่อนข้างถูกเนาะ คนละ สามสิบ บาทเอง ดังนั้นก็ต้องดูรอบให้ดีนะคะ แล้วก็เอ่ออย่าแบบว่าชิลเกินนะคะ เพราะว่าคนเนี่ยมีตลอดจริงๆ แม้กระทั่งรอบเรือที่มีเยอะแล้วก็ยังสู้จำนวนคนที่มาเรือใหญ่ไม่ได้นะคะ ดังนั้นแล้วทุกคนก็ดูให้ดีนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเนยก็ลุ้นอยู่เนี่ยว่าขากลับเนี่ยจะให้กลับกี่โมงนะคะ บางทีเรือมันอาจจะเต็มเราอาจจะไม่ได้รอบที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปเรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องที่พัก เนยชอบที่พักมากๆ คือห้องที่เนยได้เนี่ยมันตกแต่งแนวแบบโคซี่อะทุกคน อุปกรณ์ทุกอย่างครบครัน แล้วเขาก็เปลี่ยนผ้าเช็ดตัวให้ มีน้ำให้ใหม่อะไรเงี้ย คือเนยชอบตรงที่บรรยากาศในห้องอะมันทำให้เราดูสบาย ทีวีเนี่ยทันสมัยเป็นแบบสมาร์ททีวีเลย นอนดู Netflix YouTube อะไรเงี้ยได้นะคะ คือ mood ดีมากๆ การเดินทางค่อนข้างสะดวก เพราะว่าอยู่ใกล้ท่าหน้าบ้านเลย คือแบบออกไปเซเว่นอะไรเงี้ยก็สะดวก คือมันมันง่ายมากอะมันง่ายมากนะคะ เนยค่อนข้างชอบที่พักมากๆ นอนหลับสบาย แอร์เย็น ตกแต่งได้สวยงาม แล้วก็เดินทางสะดวกนะคะ ก็มีฝนตกบ้างอะไรบ้าง ทุกคนก็เช็คสภาพอากาศด้วยนะคะ แต่ว่าฝนมันจะตกก็คือจะตกอะทุกคน เออ นั่นแหละ มันก็ฝนตกบ้าง แต่หลังจากฝนตกเนี่ยคือบรรยากาศดีเลย โดยรวมเนี่ยเนยชอบเกาะล้านมากนะคะ เต็มสิบเนี่ยเนยให้สิบเลย เพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยมูดมันดีจริงๆนะคะ หวังว่าถ้ามีโอกาสครั้งหน้าเนี่ยเนยก็อาจจะกลับมาเกาะล้านอีกมาตามเก็บจุดที่เหลืออย่างเช่น ผาหน้ายักษ์จุดกังหันลมหาดทองหลางอะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าเนยจะพาไปเที่ยวที่ไหน วันนี้นะคะก็ต้องลากันเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายเกาะล้าน